เป็นแฟนเพลง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ โฮ เสียงหวานเจี๊ยบเลย
ห้ามวีนค่ะ ห้ามวีน
โอ้โฮ มัน ไอ้เข้าห้องเย็นมารู้สึกจะดีมาก
ต้องกินน้ำชาห้องเย็นนะคะ
เหรอ
ไปกินน้ำชาห้องเย็นที่เสียงเปลี่ยนเลย
อ๋อ โอ๊ย คนเข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะเลยคุณปอจ๋า
ขอบพระคุณทุกคนที่ชมคลิปเลย หนูเป็นปรากฏการณ์ของหนูมากเลย
เออ เออ เป็นอะไรที่แบบ โอ้โฮ มันเหลือเชื่อจริง ๆ เลยอะ โอ้โฮ
ค่ะ
คนก็เข้ามาดูเยอะแบบ เอ๊ะ ทำไมคุณปอเปลี่ยนไป อะไร คราวนี้ เพราะปอทำงี้นะ โอ้โฮ คนติดตามเยอะมากเลย เป็นสิ่งที่น่ารักของคุณปอเลยนะรู้เปล่า เออ
ขอบคุณป๋าค่ะ
คน คนคอมเมนต์มาเท่าไรนะ
พันสี่ร้อยคอมเมนต์
อุ๊ย 1,400 เลยเหรอ
เยอะมาก
โอ้โฮ สุดยอดจริง ๆ เลย เนี่ยคุณปอ ก็ ก็ เอ่อ คือส่วนตัวคุณปอก็เป็นคนพูดเพราะอยู่แล้วไง
ค่ะ
ยิ่งมาเป็น เอ่อ ทำแบบว่าโดยมารยาทคุณปอทำงี้นะ มันสุดยอด
ค่ะ
มารยาทเลยนะ
ขอบคุณหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะคะ ที่กำลังชมและตอนนี้
นั่นโอ้โฮ
คลิปนี้ค่ะ
ที่ อันนี้อัดวิดีโอ อา คุณปอมาทำอะไรคะ?
หนูกำลังจะไปสกลค่ะ ไปรอที่งานจะไป
โอ้ไปเลยเหรอ?
จะไปรับก้าค่ะ ก้ากลากลับบ้าน
อ๋อ
จะไปรับแฟนอ้าย
เฮ้ย
อ้าย
อะ เดินทางปลอดภัยคุณปอ
รับเพื่อน ขอบคุณป๋ามดนะคะบ๊ายบา
โอเคขอบคุณมาก โชคดีจ้ะสวัสดีครับ
ยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยังไม่ได้เริ่มสวัสดีครับอ่าอาจารย์อำนวยครับ
เลิกเลิกงามยามดี สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า ผู้อยู่เบื้องหลังเลยไม่เคยออก
ครับ ครับ
ข้างหน้าเลยคือดูแอดมิน
อืม
ดู ดูดูทุกคนดูทุกคน
ยังยังยังไม่เคย
เอ่อ มีปัญหาอะไรก็คนนี้เลยครับ
ห้าสิบกว่าช่องแล้วตอนนี้อ่ะ
ที่สุด ครับผม 50 กว่าช่องของสาวน้อย
ดูแลใช่
ดูแลใช่ไหม?
เดี๋ยวจะมีทีมปลาลูกคอกมามาทำอีก
เหรอ อ๋อ
ใช่มาทำ YouTube ทำอะไรพวกเนี้ย
พาลูกคอกนี่ก็เปิดเปิดใช่ไหม เปิดยูทูบ
ก็ต้องเปิดให้ทุกคน
อ๋อ
เพราะว่าเราจะได้มีรายได้เสริมแต่ละคนเนาะ
อา รายได้แล้วก็ มีแฟนคลับติดตาม
จะได้ จะได้มีกำลังใจในการทำงาน
อ๋อ เปิดเมื่อไหร่ครับ ปลาลูกคอกเนี่ย?
ก็เดี๋ยวก็มาเรื่อยๆ
ยังบ่ทันมาอยู่
มาทีละคนสองคนไปเรื่อยๆแต่ให้ครบทั้งทีมงาน
อ๋อ
ทีมงานมีกี่คนก็เปิดให้ครบทุกคน จะได้มีรายได้ จะได้ไม่ต้องไปไหน
ทุกคน ทุกคนใช่ไหม?
ใช่ ถ้าใครอยากทำ
อา
อ่า
อิสระเสรี
มันอยู่ที่ใครขยัน
ให้ช่องทาง
ใครขยัน ใครไม่ขยัน
ครับ
ใครอดทน
ครับผม
ทำได้เลยครับ มันไม่มีการแย่งอาชีพกันหรอกพวกเนี้ย
ครับ
มันแล้วแต่ใครขยันอย่างป๋ามดนี่ขยัน
ครับนี่ครับนี่ครับ
ปลาหมดหวานเลยเนาะ
โอ้
โอ้โห
ได้หลายเลยนะ
สุดยอดเลย
โอ้
เดี๋ยวได้โล่
ไม่เพิ่งมาทำ
ปลาหมดได้หลายบ่ได้โลหรือบ่
เดี๋ยวป๋ามดต้องร้องไห้เพราะได้โล่แน่ๆ
โอ้โฮ
นาน
ผมจะหาวิธีแกล้งอยู่
ยัง ไม่มัน 50,000 เอง 50,000
ปลาหมดได้โลเนาะ
ห้าหมื่นอีกแป๊บเดียว
กว่าเอง
แป๊บเดียวก็ได้แสนแสนปุ๊บนี่
เออ
โอ้ปลาหมดปลาหมดได้หา
ป๋ามด
โอ้ ไม่ ๆ ไปเรื่อย ๆ 50,000
เขาเพิ่งทำไงเพิ่งทำไม่นาน
บ่โอ
โอ๊ยคนอื่
ใช่ไหม
้ยปลาหมดก็คือจัง
นเขาแซงผม ผมอะไปเรื่อย ๆไปเรื่อยๆอะ
คือป๋ามดนี่คือแกไม่ใช่เป็น
เออ
ครับผมไม่ไม่
ศิลปิน แกไม่ใช่เป็น
เออไม่ใช่
บ่ได้
ศิลปิน
เออใช่
เขาก็ติดตามหลาย
ขนาดไม่ได้เป็นศิลปินยังตั้งห้าหมื่นนะ
ยังได้ตั้ง 50,000พุ่นน่ะ
คนที่เป็นศิลปินแท้ๆยังได้แค่หมื่นหลักหมื่น
ไม่ใช่ คือก็ เอาพูดตรง ๆ นะ ก็ เอ่อ ได้รับความ เอ่อ เห็นใจจากบอสบอสโจ
อนุเคราะห์อ่ะ
แล้วก็ซ้อนุช
ครับ
ซ้อนุชเขาก็โอเค อา
นี่แหละบอสไอ้บอสให้โอกาสแล้วป๋ามดก็ทำเสมอต้นเสมอปลาย
ถ่ายครับผม ครับผม ครับ ครับผม ครับผมครับผม
อยู่ยาว นี่ผมไม่เคยคุยกับป๋ามดทางช่องลำเพลิน Official เลยนะ
ครับผม อ ขอบคุณอาจารย์อำนวย
ปกติจะไม่ไม่ไม่ได้ให้สัมภาษณ์ใคร
ไม่ ครับผมใช่อาจารย์ใช่ๆ
ไม่ได้ออกสื่อเป็นเบื้องเป็นหลังเบื้องหลัง
ครับ
นะ
อ่าอันนี้
ครับ
เทื่อแรกเด้นี่
เขาเขาอันนี้เบื้องหลัง
ป๋าหมดมาสู่พี่อยู่บ่
เบื้องหลังจริงๆ
เบื้องหลังจริง ๆ บางครั้งบางคนยังไม่รู้จักเลยไม่เคยเห็นหน้า
คือเรา เราไม่จำเป็นต้องออกสื่อก็ได้
ครับครับ
เราก็ช่วยเหลือเป็นคอยเป็นแรงผลักดันช่วย
ครับ ครับผม
น้องๆพี่ๆในสิในในในทีมงานของเรา
อาจารย์เราบ่เคยเว้าอัน
ครับผม
ช่วยเหลือกัน
อาจารย์ อันนี้บ้าน
เนาะ
บ้านอาจารย์จะได้เริ่มอะไร เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายนะอาจารย์
ได้เลยได้เลยถ่ายเต็มที่
นี่ครับอ๋อ อาจารย์ครับ นี่ครับ อาจารย์อำนวยครับที่พักครับ
อ่า
โอ้ สร้างเสร็จแล้วที่พัก
ที่พักนี้เป็นสตูดิโอเนาะ
สตูดิโอครับอาจารย์
สตูดิโอไว้คอยตัดต่อคลิป ไว้คอย support เบื้องหลังของของสาวน้อยเพชรบ้านแพงทีมงานของเรา
ครับผม ครับผม ครับผม
คอยช่วยเหลือ คอยสนับสนุนให้ทุกคนมีรายได้
ครับผม
เราช่วยทุกคนนะ
ครับผม ครับผม
บ้านหลังนี้ก็เป็นคอยเป็นทำหน้าที่เป็น support
ครับผม
อ่า
ครับผม
คือบอสเขาก็ใจดี
ครับผม
นะบอสบอสโจซอนุช
ครับผม
ใจดีให้ให้ให้ที่พักให้ที่ที่อยู่อาศัยแล้วก็ที่อยู่ทำกิน
อา ครับผม
แล้วก็ช่วยเหลือกันไป เราก็เต็มที่กับงานต้องเต็มร้อย
ครับผม ครับผม ครับผม
ทำให้เต็มที่เลย
ครับผมให้
อ่า
ห ให้หัวใจเลย
ครับครับ
อาจารย์อำนวยก็ให้หัวใจมาตั้งแต่
ให้ให้หมดใจ
อ่า ให้หัวใจ
อ่า
ให้ตั้งแต่แรกมาแล้ว
ครับ
ทำมาอยู่เบื้องหลัง
ไม่มีที่ไหน
ครับผม
แกผมไปทำงานที่อื่นนะมาตั้งเยอะแยะเยอะแยะเขาไม่เคยให้ใจขนาดนี้
ครับผม
เป็นที่แรกและที่เดียวที่บอสโจซอนุช
ครับ
เขาให้บ้านให้ที่อยู่อาศัย
ครับ
ให้ทำกินให้เป็นส่วนตัวได้เลย
ครับผม
นะ
ครับผม
โอ้โห สุดยอดเลยต้องซึ้งน้ำใจแกมากตรงนี้
ครับผม เนี่ยครับผม
ก็เลยต้องทำให้เต็มที่
ครับ
สู้ถวายชีวิต
ครับผม
นะ ตรงนี้ทำให้เต็มที่เลยไม่ไม่มีกัก
ครับผม
มีอะไรป๋ามดก็มา
ครับ ก็ผม ผม ผม
อ่ามา
รบกวนหลายครั้งแล้วก็ได้ข้อ
มารบกวนด้วย
อ่า ข้อแนะนำที่ดี
บางทีแต่ว่าบางทีมันก็ทำได้ให้ไม่เต็มที่นะเพราะต้องอย่าลืมว่ามันห้าสิบช่อง
ครับผม ครับผม
ห้าสิบช่องเนี่ย
ครับผม
ก็ได้ <laughs> มันมันมันไม่มันไม่ทันเนาะ
ครับอ๋อไม่เป็นไรก็
บางทีไม่ทันแต่ก็
คนเดียวนี่กระบี่มือหนึ่งของสาวน้อยอีกคนหนึ่งครับ อยู่ ผู้อยู่เบื้องหลังถือว่าบอสรักมาก
ครับ
บอส ซอนุชรักมาก ให้ความเมตตา ให้
ครับ
อะไรทุกอย่าง ให้ใจด้วย ให้หัวใจ แล้วก็อาจารย์อำนวยก็ให้หัวใจเต็ม 100 อะครับครับผม
แต่ว่าไม่ใช่ว่าผมคนเดียวนะ
ครับผม
ทั้งวงเนี่ยเขาก็จะทำให้อยู่ แต่ว่าค่อยๆทำอย่างเนี่ยเนี่ยอย่างบ้านพักเนี่ย
ครับผม ครับ อา ครับผม
บ้านพักอาจารย์ต่างๆ อาจารย์
อ๋อ อันนี้มาทำอีกอย่างแล้ว ผมเพิ่งเข้ามาเนี่ย
ใช่
โอ้ ผมไม่ได้เข้ามาตั้งนาน
มันก็จะทำไปเรื่อยๆให้
ป๋ากำลังเข้า
ครับผม
ทุกคน
มาบ่
ประตูเพิ่งเข้ามาเห็นประตูครั้งแรก
กำลังเข้ามาบ่ อ๋อ
ประตูครั้งแรก
ประตู
อืม
อาณาจักรโดมของเราเนี่ย
มื้ออื่นเช้านี้เลยค่อยเข้ามาใหม่จ้า
ครับ
เป็นมีกำแพงมีประตูรั้วเดี๋ยวจะทำป้าย
ครับ ครับ ครับ
ป้ายสาวน้อยเพชรบ้านแพงข้างหน้าไว้
ครับผม
อ่า ไว้อ้อมเงิน
ครับ
ไว้ไว้เก็บเก็บเงิน รับเงินอย่างเดียวนะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวก็จะทำให้อาจารย์นักดนตรีแล้วก็ห้องพักแดนเซอร์ด้วยยาวไปเลย
ครับ
นะโครงการของเราเป็นอาณาจักรใหญ่
อืม
ไม่ใช่แค่โดมอย่างเดียว
ครับ ครับ
อาณาจักรใหญ่เลย
ครับอาจากของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
นะ ให้เราอยู่ด้วยกัน
ครับผมอืม
เผลอๆป๋ามดก็เดี๋ยวจะทำรีสอร์ทให้ทำคอนโดให้อย่างเงี้ย
อา
มาอยู่เลย
ไม่ ไม่ ก็ถ้ามีที่พักเราก็มาอยู่ เพราะเราอยู่ยาวอยู่แล้ว
ครับ อยู่อยู่อยู่ยังไงนะอยู่อยู่
ครับ ป๋ามดอยู่ยาว ลำเพลิน OFFICIAL อยู่ยาวอยู่แล้ว
โอ้โห ผมแทบไม่น่าเชื่อเลยว่าผัวป๋ามดจะอยู่ได้ถึงทุกวันนี้นะตอนที่ผม
ครับ
อยู่บ้าน
เห็นบ้านป๋ามด
อยู่บ้านอลังการเนาะ
ฮะ
คฤหาสน์ป๋ามด
โอ๊ยหลังเล็ก
คือหาดเนาะ
ๆ ยังเป็นไม่
ป๋ามดไม่น่าอยู่
เป็นหนี้แบงก์
เออ
กับ
อยู่เป็นหนี้ เป็นหนี้แบงก์อยู่เหมือนกันครับผมเป็นแบงก์เป็น
ป๋ามดไม่น่ามาอยู่กับ
10 ล้านเหมือนกัน
กับอาณาจักรสาวน้อยหรอก มันมัน โอ้โห
ครับผม
เนาะ
คร
อ่าลำบากจะตายได้กินเงินเดือนนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ย
ครับ ครับ มันก็ไม่เป็นไร
แต่ว่าทุกวันนี้โอ้โหป๋ามดสู้
ก็สู้เรื่อย
สู้ไม่ถอย จนจนมีคนติดตามตั้งห้าหมื่นแล้ว
ๆ ครับผม
อืม
ครับครับคุณใจ
น้องสายใยก็มีคนติดตามตั้งเยอะนะ
ครับผมก็ไปเรื่อย ๆ เนาะ ก็ยาก็ไม่ค่อยมีเวลา
คือเราไม่ต้องไปดิ้นรนอะไรมากเนาะบั้นปลายชีวิต
ครับผมเรามีใช้ชี ใช่ ชีวิตให้มีความสุขนะ ถ้าได้รับความ
มีความสุขไหมมีสนุกไหม
ครับ ก็สนุก ได้รับความเมตตากับซ้อนุชเขาเต็ม 100 ไง เขาให้ใจ
มีเสียใจมีร้องไห้ มีดราม่าไหม
ก็เสียใจไม่
มีบ้าง
คือ เอ่อ มันเสีย คำว่าเสียใจหรือน้ำตาไหลเนี่ย มัน มัน
ดูความซึ้ง
ปลื้มปิติมากกว่าอ่ามเอ่อ
ปลื้มปลื้มปิติ
ปลื้มปิติมากกว่า
ยินดี
ยินดีกับทุก ๆ คนที่ อ่า ได้รับสิ่งดี ๆ ตอบแทนจากวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงไง นี่เราก็โอเค เราก็เห็น อะ ผมยัง น น้ำตาคลอตามเห็น อ่า เสี่ยนนท์
น้องๆ อ่าน้องๆ
ได้รับโล่ แล้วก็หลายๆคน
ใน ในทีมงานทุกคนเนี่ย
ครับใช่
มีมีได้งานทำไม่พอนะ
ครับผม
ยังมีรายได้ดีด้วย
ครับ
จาก
ใช่
อืมเนาะมันจะได้
ช่องทางโซเชียล
ครับผม
เห็นไหม
หลาย
เห็นบ่อยใหญ่
ครับ ครับ
แม่น
อ่า มันไม่ใช่ว่าแค่มาทำงานมาตอนมาร้องเพลงแล้วก็กลับบ้านมาเต้นแล้วก็กลับบ้านแค่นั้น
ครับ ครับครับ อืมใช่
อืมมีรายได้
มันมีรายได้อย่างอื่นที่เขาแบบ
ครับ
ทำได้พุ่ม
ครับ
ยิ่งโซเชียลยิ่งตอนนี้มาแรง
ครับ
อืม
ยิ่งหาหารายได้ยิ่งมากขึ้นยิ่งดี เขาก็ได้เอาไปเลี้ยงเอาไปเจียครอบครัวของเขา
ครับ ครับ
ถูกไหม
ครับ
อ่ามาอยู่นี่ไม่ต้องไม่ต้องผิดไม่ต้องผิดหวังแน่นอน
อา ครับผม
ได้แน่นอนมีแต่ได้กับได้
ครับ ครับ ขอ ก็ขอบคุณอาจารย์อำนวยอย่างสูงครับ คลิปนี้อาจารย์อำนวยล้วน ๆ ก็ให้ อ่า ได้ความรู้ได้เกร็ด แล้วก็ได้ความรู้สึกของ อ่า อาจารย์อำนวยผู้อยู่เบื้องหลังแอดมินของสาวน้อย
ครับ ครับครับ
แล้วก็ยังพลาดไม่ได้ก็ไม่ได้ถ่าย อ่า แม่บ้านของเรา
นี่แม่บ้านคอยทำกับข้าว
สวัสดีค่
แม่บ้านก็ทำ
ให้
ะ
อาหารอร่อย
ที่อยู่เบื้องหลังถ้าเขาไม่ทำกับข้าวให้ผม
ทำกับข้าว
ก็ไม่มีทุกคนวันนี้
อา อ้าว เนี่ยกับข้าว
อ้าวนี่คือมันมันมันต่อยอดกันมันต่อเนื่องกันไง
อา ครับ ครับ ครับผม
ถ้าแม่บ้านไม่ทำกับข้าว ผมก็ไม่มีแรงทำงานเพราะผมไม่มี
ครับ ครับผม
มันไม่ได้
แรงผมไม่สามารถสร้างช่องให้ใครได้
ครับ
มัน
พอไม่
อา
เหนื่อย
สามารถสร้างช่องให้ใครได้
ครับผม
ทุกคนก็ไม่มีช่องเอาไปประกอบอาชีพ
ครับ ครับผม
นอกเหนือจากงานประจำที่จะเต้นวันละห้าร้อยพันหนึ่งมันก็ไม่ใช่
ครับ ครับผม
ถูกไหมครับ
ครับผม ครับผม
เขาอยากจะได้รถได้บ้าน
ครับ
เขาจะวันละห้าร้อยพันหนึ่งมันไม่พอมันต้องมีอาชีพเสริมเนี่ยยูทูบเบอร์ทุกคนก็ต้องมีทุกคน
ครับ ครับ ครับ
ถ้าใครอยากทำมาเลยครับ
ครับผม ครับผม
นะ
อานี่ครับ
มาเลยมาทำด้วยกันเนี่ยแม่บ้านเขา
ครับผม
อาจารย์นี่ใจดีเด้นี่
เออครับผม
คอย support ที่อยู่
สิสอน
ครับผม
สิสอนให้
ก็
อ่า
พร้อมเลยอาจารย์นี่ใจดีใจดี
แม่บ้านนี่ก็คือก็เป็น เป็นแม่ของอ่า
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ศิลปินช้าง
ช้าง
ค่ะ
ช้าง ช้าง อ่านี่ครับ
ช้างจักรพันธ์
นั่นล่ะช่วยดันแหน่เด้
ช้างจักรพันธ์เอออ้าวฝากเลยโอเค
อช่วยดันน้องช้างแหน่ให้ได้แสนแหน่
โอเค
พ่อแม่พ่อแม่ได้โทรศัพท์ใหม่แหน่ โอ้สิขอนำอาจารย์
เอา คือเขาตกลงกันนะว่าช้างได้เท่าไหร่นะ
เอออา อา
ได้แสนหนึ่ง
แสนแสน sub แม่จะได้
อา
แสนวิว
โทรศัพท์ใหม่
ๆอา แสนวิวอ่า
จ้า
เป็นเป็น
เพราะว่า
โทรศัพท์แกก็
เป็นโล่
โทรศัพท์
เก่าๆห้างๆแหละแกก็อยากได้ใหม่
โอเค โอเค
เพราะว่า
อา แฟนคลับ FC ครับ อ่า ช่วยดู อ่า ช่องช้างลำเพลิน Official นะครับ เอ่อส
ค่ะ
เอ่อ ก็แม่เขาอยากได้ อ่า โทรศัพท์จากลูกนะ ก็ขอให้สมหวังนะ
ค่ะค่ะค่ะ
อ่า โอเคนะ โอเคครับสวัสดีครับอาจารย์อำนวย
ค่ะช่วยดันให้หน่อยนะคะ
ครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
กราบขอบคุณอาจารย์อำนวยอย่างสูงที่ให้เกร็ดความรู้
อ่ะนี้มายังไงเนี่ยมา
ครับ ก็เอารถมาครับ มาก็เดี๋ยวจะเอาผ้าไปที่โกสุม เพราะ แล้วก็จะกลับ แล้วพรุ่งนี้เช้าเดินทางไง
เดินทางแต่เช้าเลย
ครับผม แต่เช้า
แล้วพักที่ไหนครับ
ตอนนี้พักที่บ้านเช่าอยู่ที่ฝั่งตรงข้าม
ป๋ามด อ๋อเช่าบ้านไว้
หที่เช่า
น้องน้องสุด
ตรงนี้
บ้านนะครับ
เช่าทิ้งไว้
ยายมาไหมเนี่ย
อ๋อ ไม่ เขานอนเขาพักผ่อนไม่ได้
อ๋อนอน
อื
มาครับผม
ค่ะค่ะ
ม
โอเคครับอาจารย์ครับ กราบขอบคุณอาจารย์อำนวยครับ
ครับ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 ยินดียินดีครับ
เออค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดี
สวัสดีค
สุขภาพแข็งแรงครับ
ครับ
สวัสดีค่รับ
ะ
ขอบคุณครับ
ครับครับ
ก็ยัง
อีกสักนิดครับอาจารย์ครับ
อ่าอ่าอ่า
ว่าได้ป๋าหมดแล้วไป
อ่าได้คุยกับอาจารย์ก็ได้ ได้รับความรู้และ
ครับ
ได้รับ เอ่อ ความรู้สึกที่ดีที่อาจารย์พูดออกมาจากใจ
อ่า
อ่า ขออนุญาตอาจารย์จบคลิปให้ผมสักนิดหนึ่งครับผมก็ฝากช่องป๋ามดอยู่ยาวหน่อยครับผม
ครับครับ
อาจารย์ครับผม ถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับผม
ก็
ครับผม
ก็สวัสดีครับก่อนอื่นสวัสดีครับของ FC ทุกท่านของช่องป๋ามดลำเพลิน Official
ครับผม
ก็ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแสน sub แล้ว
ยังยัง
ใกล้หรือยัง
ยัง 50,000
ก็
50,000 กว่า
ยังไงล่ะ
ครับผม ก็ฝากให้จบ เอ่อ ผู้อยู่เบื้องหลังก็มาให้อาจารย์จบคลิปเพื่อเป็นสิริมงคล เพราะว่าเป็นปูชนียบุคคลของ
ก็ขอ อ่า
สาวน้อยที่อยู่เบื้องหลังที่บางคนไม่เคยรู้จักเลยกับอาจารย์อำนวยครับผม
ใช่ใช่ใช่ผมเป็นผมเป็นคนคอยที่จะคอย support
ครับผม ครับผม
อ่าช่องลำเพลิน Official
ครับผม
ทุก ๆ ช่องอยู่ก็ขอให้ป๋ามดนี่ที่เป็นช่องนี้ให้เจริญก้าวหน้า
ครับ ครับ ครับผมอาจารย์ครับผม
มีผู้ติดตามมี FC
เนี่ยครับผม
อ่าคอยสนับสนุนคอยกดติดอ่า subscribe ให้ตลอดเวลานะ
โอเค ครับผม
แล้วก็ขอให้ถึงแสน sub ไวๆ
ครับผมอาจารย์ครับ
ขอให้ได้ปังๆ ขอให้ได้โล่ ผมจะได้แกล้งต่อไปนะ
ครับผมอาจารย์ครับ
ครับ
โอเคครับกราบขอบคุณอาจารย์อย่างสูงครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับครับครับขอบคุณมากครับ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 
สวัสดีครับ โอเค